สวัสดีค่ะ บริษัท ChanCon จำกัด และบริษัทเกรตติ้งไทยจำกัด ตะแกรงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลก เราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่า คุณภาพของตะแกรงระบายน้ำคืออะไร และจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ ผลลัพธ์คือ ChanCon ได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้ ห้า วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่ มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่ จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษา ในงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันที หากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม กรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ หรือทางอีเมล address เอ็ม เค ที แอท ไซน์ แชนคอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชนคอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท เกรตติ้งไทย ดอท คอม ขอบคุณค่ะ